มูฟวี่วันพีชที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะมีการเปิดเผยเรื่องราวความลับของแชงคูดและก็มีบทสรุปด้วยนะครับว่าสรุปแล้วนะครับวันพีชมูฟวี่ครั้งนี้นะครับนับเนื้อเรื่องเป็นจักรวาลหลักได้หรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีชทั้งหลายเลยนะครับแน่นอนแหละครับว่าปีนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่แฟนคลับวันพีชนั้นนะครับก็น่าจะได้เจอเรื่องราวพีคๆมากมายเลยนะครับเช่นภาควาโนะก็น่าจะจบในปีนี้ หรือแม้กระทั่งนะครับเกี่ยวกับมูฟวี่ล่าสุดนะครับอย่างมูฟวี่ One Piece Film Red นะครับซึ่งความสำคัญนะครับของมูฟวี่ภาคนี้นะครับเพราะว่าตัวละครหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นผมแดงแชงคูนนะครับซึ่งแน่นอนนะครับอนิเมะเนี่ยหรือมังงะเนี่ยก็แทบไม่ได้มีบทบาทมากมายอะไรนะครับหรือมูฟวี่เนี่ยก็แทบจะไม่เคยมีบทบาทเลยด้วยซ้ำแต่นี่นะครับจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับที่แชงคูนนั้นจะมีบทบาทแบบจัดเต็ม จึงทำให้นะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ One Piece Film Red ซึ่งแน่นอนก็มีหลายคนนะครับเกิดข้อข้องใจแหละครับว่า One Piece เนี่ยมูฟวี่นี้เนี่ยจะนับเป็นจักรวาลหลักได้แล้วหรือยังเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเชื่อมโยงกันหรือเปล่า ในคลิปนี้นะครับก็มีบทสัมภาษณ์ที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับก็อยากให้ทุกคนนั้นนะครับได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวตรงนี้ แต่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็สามารถกดติดตามช่องทางนั้นได้เลย โดยก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับบทสัมภาษณ์นี้นะครับก็มาจากคุณชิมิสึชินจินะครับซึ่งหน้าที่หลักๆเลยนะครับก็คือเป็นอนิเมะโปรดิวเซอร์นะครับของบริษัทโตเอโดยคุณชินจิเนี่ยก็คือมาให้บทสัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับมูฟวี่ครั้งนี้นะครับโดยทางอาตูนะครับจาก Library of Ohara นะครับเป็นคนแปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วผมก็มาแปลไทยอีกทีนึง ซึ่งหากใครจำกันได้นะครับ Library of Ohara เนี่ยก็เป็นเจ้าเดียวกันนะที่ผมทำ fan-made นะครับของ One Piece นะครับ Reverie ไปนะครับเมื่อปีที่แล้วก็เป็นเจ้าเดียวกันนะครับโอเคนอกเรื่องไปไกลนะครับมาดูเนื้อหานะครับเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์นี้กันดีกว่า โดยคุณชิมิสึนะครับก็บอกเลยแหละครับว่ามูฟวี่วันพีชครั้งนี้นะครับเขาคิดว่าเนี่ยอาจารย์โอดานั้นมีส่วนร่วมนะครับมากที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เคยมีมามากยิ่งกว่านะครับมูฟวี่ Strong World เสียอีก ซึ่งใครจำกันได้มูฟวี่ Strong World นะครับก็เป็นมูฟวี่ที่มีชิกิเป็นบอสนั่นแหละ ซึ่งพวกเราก็รู้ดีนะชิกิเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นตัวละครจริงๆนะครับในเนื้อเรื่องหลักนะครับแต่ในเนื้อเรื่องมูฟวี่ Strong World นั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลหลักนะคือตัวตนของชิกิมีจริงๆ แต่เนื้อเรื่องตรงนั้นนะครับไม่นับมารวม โดยคุณชิมิสึก็บอกแหละครับว่าหนนี้เนี่ยอาจารย์โอดาเนี่ยมีหน้าที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับในการช่วยทำมูฟวี่ครั้งนี้ โดยหลักๆ แล้วอาจารย์โอดานั้นนะครับจะมาข้องเกี่ยวนะครับกับ สาม หน้าที่ด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยอาจารย์โอดานั้นนะครับเป็นผู้อำนวยการผลิตนะครับในการสรรสร้างมูฟวี่ครั้งนี้นะครับอย่างที่ สอง เลยอาจารย์โอดานั้นนะครับเป็นคนออกแบบตัวละครนะครับก็แน่นอนจริงๆออกแบบตัวละครเนี่ยแทบจะหลายๆมูฟวี่เลยนะอาจารย์โอดามีส่วนร่วม และอย่างสุดท้ายนะครับอาจารย์โอดานั้นเป็นผู้ตรวจสอบนะครับแล้วก็แก้ไขนะครับบทต่างๆในมูฟวี่ครั้งนี้ และสิ่งนะครับที่น่าจะเป็นการตอบคำถามของใครต่อใครหลายต่อหลายคนนะครับเกี่ยวกับมูฟวี่ครั้งนี้ได้เลย เพราะว่านะครับคุณชิมิสึบอกแหละครับว่า มูฟวี่ Film Red ครั้งนี้นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องนะครับกับเนื้อเรื่องจักรวาลหลักแต่ว่าข้อมูลบางส่วนนั้นสามารถไปอ้างอิงนะครับกับเนื้อเรื่องจักรวาลหลักได้โดยจะเป็นเรื่องราวความลับของแชงคูสนะครับที่ถูกปกปิดเอาไว้มูฟวี่ครั้งนี้นะครับจะถูกเปิดเผยมาถ้าให้ผมอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือเนื้อเรื่องของมูฟวี่ภาคนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักแต่ข้อมูลที่จะถูกเปิดเผยมาในมูฟวี่ครั้งนี้นับไปรวมนะครับในจักรวาลหลักได้เลยซึ่งคุณชิมิสึก็บอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์โอดาให้ความสำคัญนะครับกับมูฟวี่เนี่ยเรื่องต่างๆเลยของวันพีซนะครับเทียบเท่ากับมังงะเลยด้วยซ้ำโดยคุณชิมิสึก็บอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องไอเดียนะครับการสร้างมูฟวี่ที่จะต้องมีความเกี่ยวข้องกันกับแชงคูสเนี่ยทางทีมงานเนี่ยเสนออาจารย์เป็นหลายครั้งมากแล้วว่าอยากจะทำนะครับเรื่องราวในอดีตของแชงคูสแต่ว่าอาจารย์โอดานั้นนะครับก็ตอบปฏิเสธมาเรื่อยมาเพราะอาจารย์โอดานั้นต้องการเก็บเนื้อเรื่องที่มันสำคัญตรงนี้นะครับเอาไว้ใช้ในมังงะมากกว่าแต่ด้วยความโชคดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเมื่อมีการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับของการ์ตูนอย่างวันพีชในท้ายที่สุดแล้วอาจารย์โอดาเนี่ยก็ยอมเสียทีให้พวกเรานั้นได้สร้างมูฟวี่ครั้งนี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับแชงคูสแต่อาจารย์โอดานั้นก็ request มาเลยแหละครับว่าแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถึงแม้จะมีแชงคูสแต่ขอให้ลูฟี่นั้นยังเป็นตัวหลักของมูฟวี่ภาคนี้นะครับก็คือยังเป็นพระเอกของมูฟวี่ภาคนี้เหมือนเดิมและมีตัวละครผู้หญิงเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับในแรกๆเลยนะครับที่มีการเปิดตัวมูฟวี่โดยคุณชิมิสึก็บอกอีกแหละครับว่าผู้หญิงที่เราเห็นในโปสเตอร์เนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับตัวละครอย่างแชงคูสแน่นอนซึ่งจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต่อมูฟวี่ครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการเสริมอีกแหละครับว่าจริงๆแล้วแชงเนี่ยอาจจะปรากฏตัวแบบว่าให้พวกเราเห็นจะๆกันเลยในมูฟวี่ครั้งนี้นะครับและจะเป็นบทบาทที่สำคัญด้วยละแล้วก็มีการพูดเสริมนะครับในส่วนของลูฟี่ด้วยนะโดยบอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาเนี่ยของมูฟวี่ส่วนใหญ่เนี่ยลูฟี่จะได้เจอศัตรูเนี่ยที่แบบว่าโคตรจะแข็งแกร่งมาโดยตลอดเลยและนะครับการต่อสู้นั้นนะครับก็เรียกได้ว่าดูเดือดเลือดพล่านมากๆเลยนะครับจนกว่าจะหาผู้แพ้ชนะได้แต่แน่นอนในมูฟวี่ครั้งนี้นะครับจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มันต่างออกไปนะครับจากมูฟวี่ก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงโดยก็ได้มีการบอกแหละครับว่าจริงๆแล้วอาจารย์โอดาเนี่ยต้องการนะครับจะเป็นผู้กำกับนะครับของมูฟวี่ครั้งนี้เลยแล้วก็ให้คนนะครับที่ไม่ใช่คนของบริษัทตัวเองเนี่ยก็คือจ้าง outsource มาหรือว่าภายนอกเนี่ยเอามาทำนะครับโดยที่ไม่ต้องจำเป็นเลยนะครับที่จะมีความรู้นะครับหรือว่าเคยทำวันพีซมาก่อนนะครับจึงทำให้คุณชิมิสึก็เลยแนะนำนะครับคุณทานิกุจิโกโร่นะครับให้กับอาจารย์โอดานะครับโดยย้อนกลับไปนะครับคุณทานิกุจิเนี่ยก็คือเดิมทีเคยทำวันพีช โอ วี เอ นะในตอนแรกนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนของตัวเอแล้วก็เลยแนะนำคนนี้ไปและในท้ายที่สุดนะครับก็มีการพูดแหละครับว่าจริงๆแล้ววันพีชในตอนนี้เนี่ยก็ใกล้นะครับสู่ช่วงท้ายๆนะครับหรือว่าตอนจบของวันพีชแล้วนะครับจึงทำให้มูฟวี่ต่อจากนี้ไปเนี่ยคงสร้างได้อีกไม่กี่เรื่องเท่านั้นจึงทำให้อาจารย์โอดาก็เลยอยากจะมีส่วนร่วมนะครับกับมูฟวี่นะครับแล้วก็สร้างผลงานเนี่ยเพื่อตอบแทนแฟนวันพีชและแน่นอนพวกเรานั้นนะครับตั้งใจทำงานอย่างหนักมากๆเลยนะครับเพื่อให้มูฟวี่ครั้งนี้นะครับสามารถฉายได้นะครับในต่างประเทศได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วก็มีการทิ้งท้ายไว้ด้วยแหละครับว่าก็คือวันพีชเนี่ยไอ้ภาค Film Red นะครับจะปล่อยนะครับให้ทุกคนเนี่ยหมายถึงว่าที่ประเทศญี่ปุ่นนะได้รับชมนะครับวันที่หกสิงหาคมปี สอง พันยี่สิบสอง นะครับส่วนที่ต่างประเทศนั้นก็ต้องรอประกาศอีกทีแหละครับว่าจะเป็นช่วงไหนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวสารล่าสุดนะครับเกี่ยวกับ One Piece Film Red นะครับที่จะฉายในปีนี้นะครับก็อย่างที่พวกเราได้ทราบกันเลยนะครับว่าสรุปแล้วนะครับในเรื่องภาคนี้เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักแต่ว่าข้อมูลบางส่วนนั้นสามารถส่วนของจักรวาลหลักได้นะครับและนะครับก็มีการบอกด้วยแหละครับว่าสรุปแล้วลูฟี่นั้นก็ยังเป็นพระเอกของมูฟวี่นี้เหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้ก็เก็งว่าก็คงจะเป็นแชงค์ใช่ไหมแล้วก็ในท้ายที่สุดนะครับก็อย่างที่เราทราบกันดีวันพีชนั้นใกล้จะจบแล้วนะครับแต่ใกล้จะจบของอาจารย์โอดานั้นไม่รู้กี่ปีนะเพราะว่ามันก็ใกล้มาหลายครั้งแล้วใช่ไหมล่ะครับก็ต้องรอดูข่าวสารอีกทีว่ามันใกล้จะจบตอนไหนนะครับก็รอในการรับชมได้เลยนะครับและนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยมันก็น่าจะมี
ในอ้างอิงนะครับ
spoil ตอนใหม่วันพีชก็รอรับชมได้เลยนะครับและเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับวันพีชหรือว่าการ์ตูนอะไรต่างๆที่ทำในช่องเนี่ยก่อนใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับไปรับชมในแอป Bilibili ของผมได้เลยนะในช่อง OverReview ไปรับชมตรงนั้นได้ก่อนนะครับหากใครแบบว่าสายรีบอยากจะดูไวๆนะครับก็ดูตรงนั้นได้ก่อนอัพก่อนแน่นอนและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ